สวัสดีจ้า มาตามต่อใครโชคดีกันมั่งคะ มีคนโชคดีไหมคะ แอดได้นิดหน่อย 14 ถ้าออก 16 จะได้เยอะ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาตามต่อดูกันเลย นี่นะ ไม่ใช่ไปไหนแล้ว เนี่ย ลองนะ <laughs> เราไม่เอาเน้นนะ ถูกอยู่สามสูตร 4 สูตร ลง4 สูตร ถูก3 สูตร ล่าง เอาล่างก่อนเนาะ ประจำวันที่ 1 เดือน 12/66 ล่างนะคะ ล่าง เอาล่างก่อน เพราะเราจะได้ไปหาก่อน ว่ายังได้อยู่ จะเน้น 15 16 ออก 14 ตัวกันตัวรองไว้ เราจะใช้ เลขที่ออกก็คือ ย้อนดูก็คือ 9 3 1 4 4 6 ล่าง 44 ใช้หลักแสน หมื่น หลักหน่วย บวก 3 หลักแสน 2 ครั้ง หลักหน่วยล่าง 1 ครั้ง บวก 8 คงที่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ชัดไหมคะ เลขที่ออกก็คือ 9 1 2 4 3 แล้วกับ 9 บวก 7 เป็น 6 บวก 7 คงที่นะคะ แล้วก็คือ 9 บวก 9 เป็น 8 6 8 2 3 4 จับคู่ก็คือ 92 93 94 62 63 64 มันหายไปไหน เอาไม่มาอีกทีไม่วางตรงนี้ <laughs> ก็ดีใจนิดนิด โอ้ยว่าเลขจะออก05ไปออก90จอยมันมาด้วยกันเนาะ990นี่ไหม990 ประชานิยมก็เข้าเลย แต่เป็นตัวกลับ09มันเน้นที่6กับ0เนาะ <laughs> ไปเน้นมัน6กับ0 4ก็มาล่างด้วย เราหาเลขหลักมันมาจับเลยนี่ไม่ผิดสักงวด ประชานิยม ต่อมาก็คือ7 4 3 9 5 1 6 3แค่นี้เราไม่ต้องใช้เลขเยอะเนาะ7หลักหน่วย1ครั้ง หลักแสน1ครั้ง หลักหมื่นหลักพัน1ครั้ง หลักหน่วยบน2ครั้ง หลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวก3บวก8 7 3 2 3 3เท่ากับ8 9 10 11 8 1 7บวก7เป็น14บวก1บวก8 3 4 5เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ8 3 8 4 8 5 1 3 1 4 1 5มาที่44เฉย มาที่44จ้อย ต่อมา กินดูแล้วสิจ้ะ เลขที่ออกก็คือ 557 990เฮ้ยไปเบิ้ลหน้าบัดนี้ เบิ้ลหน้าคือมาดีเถอะวะตอนนั้นออก446วันนี้ออก990 14 1 2 3 4 บวก3 1 2 1บวก8 5 7 0 4บวก3 ร้อยร้อยคือเก้า 9 5 45 9 1ใช่ไหม5 5 2เป็น10บวก0บวก8 7บวก7เป็น14 4บวก5เป็น9 10 11 12 บวก3เป็น2 8 9 0 จับคู่ก็คือ 98 99 90 28 29 20 จะประมาณนี้ เลขยังไม่ได้เช็ค <laughs> แต่อยากทำดีใจเกิน ดีใจเกิน ดีใจเกิน ดีใจเกินร้อย ดีใจเกินร้อย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้ายังไม่ได้จับให้ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้าดีใจ